สวัสดีค่ะ พบกับแม่หมิวช่อง PerPream Channel นะคะ ทุกคนคะเห็นไหมด้านหลัง แม่หมิวไม่ได้อยู่บ้านตัวเองนะคะ ตอนนี้แม่หมิวมาอัดคลิปที่บ้านแม่ป่านลุงเตนะคะ บ้านน้องเก้าเก้านั่นเองค่ะ วันนี้เรามีปาร์ตี้หอยแมลงภู่แล้วก็ย่างเสือร้องไห้เนาะย่างเนื้อวัวนะคะ แล้วก็มีคือตั้งใจว่าจะทำซอยจุนะคะ ทุกคนทุกคนรู้จักซอยจุไหมก็คือเนื้อดิบนะคะ เนื้อดิบก็ที่จิ้มกับน้ำจิ้มเพลี้ยนะคะ เพลี้ยวัวนั่นเองนะคะ ทุกคนเดี๋ยวแม่หมิวก็เดี๋ยวพาทุกคนมาดูบรรยากาศไปพร้อมๆกันค่ะ วัตถุดิบของเรานะคะ อันนี้น้ำจิ้มแจ่วเขาแถมมาด้วย มีเนื้อวัวนะคะ เราไปซื้อมาแล้วเรียบร้อยเนาะก็จะมีเนื้อเสือร้องไห้นะคะ ก็คือเนื้อวัวส่วนที่มันเป็นติดมันนะคะ ทุกคน ไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าเสือร้องไห้เนาะแล้วก็มีข้าวเหนียวนะคะ อันนี้น้ำจิ้มนะอุปกรณ์ทำน้ำจิ้ม เราจะมาทำน้ำจิ้มเพิ่มนะคะ ทุกคน แล้วก็นี่หอยที่นำเสนอไปก่อนหน้านี้ แล้วก็มีผักแกล้มนะคะ ผักแกล้มเนาะทุกคนนี่ค่ะ เนื้อติดมันนะจ๊ะทุกคนค่ะต่อไปเราจะหมักเนื้อนะคะ ทุกคน สูตรวิธีการหมักเนื้อเสือร้องไห้นี่ก็คือแล้วแต่คนเลยนะคะ แต่ว่าสูตรของแม่หมิวกับสมาชิกนะคะ ทุกๆคนมักให้เอียบใส่น้ำจิ้มตัวนี้นะคะ ตัวนี้น้ำจิ้มเป็นน้ำจิ้มที่เพื่อนแถมมาให้นะคะ ทุกคน นี่เราก็จะใส่ไปเลย1ถุงเพราะว่าน้ำจิ้มอันนี้มันเป็นน้ำจิ้มเพียนะคะ ทุกคนน้ำจิ้มเพลี้ยนะคะ เพลี้ยอ่อนของวัวนะคะ ซึ่งรสชาติมันจะมีความเข้มข้นอยู่แล้วเฮากับไม่เอียบพอเฮาเอียบแล้วเฮากับใส่รสดีปรุงรสด้วยรสดีเพิ่มเข้าไปอีกนะคะ จักนิดจักหน่อยเพื่อความนัวนะคะ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย นี่เราใส่ แค่นี้ หลังจากนั้นเราก็คลุกเลย แม่หมิวก็คือทำความสะอาดมือเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนก่อนที่แม่หมิวจะมา หมักเนื้อวัวแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะแม่หมิวจะมาปรุงน้ำจิ้มตัวนี้เพิ่มนะคะ เป็นน้ำจิ้มที่เขาแถมมาให้เป็นตัวเดียวกันกับที่แม่หมิวไอ้หมักเนื้อไว้นั่นแหละ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนนี่ไงหน้าตามันก็จะ มุนอุยปุยจักหน่อยนะคะหน้าตามันก็จะมุนอุยปุยนะคะทุกคน โบราณว่าไว้ว่า ผู้ให้ควันหนีผู้ดีควันใส่ตอนนี้ลูกเตดังไฟควันใส่คนงามนะคะทุกคนเอ้ยเอาล้างเข้าไปนั่นแหละ นี่ค่ะทุกคนซอยจุ นี่ นี่นะคะพ่อเอกำลังกินหอย เฮ้ยแม่หมิวไม่ได้ซื้อตับมานะคะเสียดายอยู่ โอเค นี่เสือ เรากำลังย่างนะคะ <coughs> ควันเขามาใส่ดังเลยตัวนี้ สุกหรือยังพ่อเอ๋
ยังจ้า
กินอะไรคะ
เบียร์บม
ย่างเสือใส่เตาถ่านเนื้อมันจัง ได้
ส่วนหลายก็จะย่างซึ่งเนี่ยเขาจะเอาไปอันอบเนี่ย
อันนั้นก็กัน ใช่มันอร่อยกว่ากัน
พวกร้านอาหาร บ่อันเขาสิย่างเพราะมันสุกๆสำเนียงแล้วเขาก็เอาไปอบ
เหรอ
อืม
PerPream กินอะไรคะกินอะไร PerPream มาช่วยพ่อเอ๋ย่างเนื้อเร็ว
มาจุ๊บก่อนเหรอ
ช่วยพ่อเอ๋ย่างเนื้อไอ้พ่อเอ๋รักกันรักกันรักกันไหม
มาจุ๊บเหรอ รักกันรักกันรักกันเนาะ
รักกันกับพ่อเอ๋
รักกันก่อนเนาะ
รักกันรักกันนี่นี่นี่เห็นไหมพ่อเอ๋รออยู่นี่
มาจุ๊บก่อนเนาะ จุ๊บก่อนเนาะ
วิธีการรักกันของ PerPream กับพ่อเอนะคะ
อ๋อวันนี้ครับผมแบบ
นี่ดูพี่ก้าว พี่ก้าวกินอะไรคะ
ก้าวกินอะไร
กินอะไรคะ หอยแมงภู่เหรอคะ ฝากติดตามช่องอะไรนะคะ
ช่องเก้าเก้าไอโอ Channel
อ๋อช่อง 99 ไอโอ Channel นะคะ ติดตามด้านล่างนะคะ เดี๋ยวแม่หมิวขึ้นให้เนาะ ตรงนี้นะคะ อันนี้แม่ปานนะคะ แม่ปานเนาะ พี่มันกัดไม่ได้ลูกเปลือก <laughs> เพื่อพิมพ์จะกินเปลือก
ไม่กินแล้ว
ไล่มันเลยเนาะทีมเนาะตีมันเลย
บอนุเพื่อพิมพ์มากินหอยอยู่ แต่ว่า PerPream จะกัดเปลือกค่ะ
ไม่กลัว
ช้อน ไม่เข้าเลย อย่างนี้จะต้องมืออย่างเดียว หนาววะ
เนาะหนัก
น้ำบ่
ไม่สามารถ ขาดได้
เอาออกไหมคอเขาเนี่ย แข็งคอแข็งอย่างนี้ โอ้ยังไหว
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็กินเสร็จกันเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวขอปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย